สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตัดเกรดนักเตะ Footyverse หน่อยแล้วกันครับในสัปดาห์ที่3ครับจะมีใครที่จะสอบผ่านกันบ้างครับ ว่าแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่านะไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับกิจกรรม Footyverse นะครับก็เหลือเวลาอยู่ที่ 14 สัปดาห์นะครับ ซึ่งก็จะตรงตรงเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือหมดสัปดาห์ที่ 4 ก็คือจบไปเลยนะครับ โดยปกติมันก็จะมีแบบ ขายของบ้างนะครับ แบบสัปดาห์รวมอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าของ Footyverse เนี่ยคือจบแต่จบเลย 28 สัปดาห์ก็คือตามนั้นเลยนะครับ เรามาดูในสัปดาห์ที่ 3 กันหน่อยแล้วกันนะครับนักเตะที่เข้ามานะครับ ก็มีความน่าใช้หลาย ๆ ตัวนะครับอ่ะคนแรกนะครับเอเดนอาซาครับ 1,000 แต้มนะครับ บอกเลยว่าของดีจัดๆเลยนะครับในเรื่องของอาซาเนี่ยคือเขามีจุดเด่นก็คือในเรื่องของ speed แล้วก็ความคล่องแคล่วสูงนะครับเอามาดูกันหน่อยนะครับ skill เป็น skill rainbow นะครับสามารถเล่นตำแหน่ง LM ได้นะครับนะนอกจาก LW ก็เล่น LM ได้นะครับเท้า 4-5 นะครับถามว่ามีปัญหาไหมก็โดยปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะครับถ้าในเรื่องของการตัดปั่นมาเนี่ยโดยปกติเราก็ใช้ขาขวาในการยิงอยู่แล้วนะครับสูง 175เซนติเมตรครับอ่ะ patch นี้ก็ต้องบอกเลยว่านักเตะที่ตัวเล็กเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดี มีความคล่องตัวสูงนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 4ดาวก็โอเคนะ ในเรื่องของ ฝีเท้านะครับ 144 ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ speed ดีอันดับต้นๆเลยนะครับ ในส่วนของ LW นะครับ เลี้ยงบอลโอ้เลี้ยงบอลดีอยู่นะ 140 เลยนะครับ สูงมาก เอาเป็นว่าสูงสูงจะจัดเลยนะครับ พลังการยิงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 126 นะครับ ก็จบสกอร์ได้โอเคแหละนะครับจ่ายบอลดีนะครับ ข้อด้อยของอาซาอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายนะ ความแข็งแรงอาจจะอยู่ที่ 88 เท่านั้นเองนะครับ ก็แลกมาด้วยในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายอาจจะ โดนเบียดนิดๆหน่อยๆอาจจะเสียบอลได้นะครับ skill ติดตัวเป็น roulette นะครับ พลังในเรื่องของ พลังแฝงนะครับ ก็จะเป็นยิงปั่นโค้ง playmaker ครับก็จะเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับอ่ะ1,000 แต้มบอกเลยนะว่าใครที่ยังไม่มี LW แบบตัวเทพๆนะครับอาซานี่แหละคือตัวที่น่าใช้มากๆเลยครับ มาที่ เดวิดเบคแฮมกันบ้างครับ 1,250 แต้มนะครับ แหม CM คือเบคแฮมจุดเด่นของเบคแฮมคือในเรื่องของเกมรุกการจ่ายบอลนะครับ เห็นว่าการส่งบอลเนี่ยสูงสูงสุดเลยนะ 143 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat กันหน่อยแล้วกันนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 4 ดาวนะครับ สูง 182เซนติเมตรเท้า 45 นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ในเรื่องของฝีเท้าอยู่ที่ 129 ก็โอเคนะ speed ก็ไม่แย่นะครับผม การเลี้ยงบอล 134 นะครับ การยิงประตูก็โอเคเลยนะครับ ยิงไกลได้ดีนะครับ 138 เลยนะครับ เกมรับไม่แย่นะ ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าพอได้อยู่ ในเรื่องของการจ่ายบอลนี่คือแบบสุดจริงๆนะครับ 140 ขึ้นไปนะครับทุกคน บอกเลยว่า manager นี่คือโอ้โหต้องเบคแคมแล้วล่ะนะครับ ต้องขายซีดานขายทุกคนมาเพื่อเบคแคมแล้วล่ะนะอู้น่าใช้นะเอาจริงส่วนตัวมองว่าเบคแคมน่าใช้ในสาย manager นะครับ สภาพร่างกายก็โอเคแหละนะไม่แย่นะ105นะครับประมาณนี้ คุณสมบัติตรงนี้ไงเนี่ยจุดนี้คือจุดเด่นของเบคแคมนะครับ พยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับยิงปั่นโค้งส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีอะไรที่ น่าสนใจมากๆนะครับ 1,250 แต้ม สอบผ่านแน่นอนนะครับตัวนี้สอบผ่าน ที่คาฟูกันบ้างครับตัวนี้เป็นตัวที่ทาง EA เขาโปรโมทไว้นะครับว่าเป็น RB คาฟูนะครับ ก็ 1,500 แต้มถามว่าถูกหรือแพง 1,500 แต้ม เอาเป็นว่าใครที่ชอบนะครับคาฟูก็เป็นตัวที่ RB ที่ตัว meta ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว meta ตัวหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น skill 4ดาวนะครับใครที่ชื่นชอบ skill 4ดาวเนี่ยก็ต้องมีคาฟูไว้แหละนะครับเพราะว่าตัวอื่นๆที่เป็น meta เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น3ดาวนะครับดังนั้นเนี่ยคาฟูก็มีความน่าสนใจนะสูง176เซนติเมตรครับเท้า35พลังงานอยู่ที่5ดาว skill 4ดาวครับ ในเรื่องของฝีเท้า137นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเป็นแบ็คที่ speed ถือว่าโอเคเลยนะครับ การเลี้ยงบอลประมาณหนึ่งนะครับนี่มาดูเกมรับกันหน่อยดีกว่าเกมรับไม่เยอะมาก120 130ประมาณนี้นะครับ การจ่ายบอลก็โอเคอยู่นะครับสภาพร่างกายดีนะครับถือว่าเป็นตัวที่สมดุลตัวหนึ่งนะครับในส่วนของ แบ็คขวา ก็ กระดกบอลวิ่งขึ้น <laughs> skill ติดตัวเป็นแบบ นะกระดกบอลแล้ว กระดกบอลขึ้นแล้วก็วิ่งนะครับตรงนี้ใครที่อาจจะใช้ skill นี้อาจจะรู้พิสงนะก็คือกระดกแล้วมันเหมือนจะมี speed ที่มันสูงขึ้นนะฮะ ตรงของคาฟูก็เลยไม่ต้องติดตั้งอะไรมากมายนะครับมี skill นี้ก็สามารถที่จะ speed ดีขึ้นมาได้ทันทีนะครับ พลังแฝงนะครับมีพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับก็บอกเลยว่าเป็นของดีแต่ถามว่าเป็นไงบ้างแอบแพงหน่อยนะครับ 1,500 แต้ม สัปดาห์นี้คาฟูแพงกว่าเพื่อนนะครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบคาฟูหรือว่ายังไม่มี RB ตัวท็อปก็ 1,500 แต้มจำเป็นต้องแลกแล้วล่ะนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะแพงไปนิดนึงนะครับมาที่แมคเคเลเล่ครับตำแหน่ง CDM 800 แต้มเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัวที่ส่วนตัวนะมองว่าใช้งานได้ดีนะครับแมคเคเลเล่เนี่ยคือ work rate ของแมคเคเลเล่มันจะไม่เหมือนใครนะครับ ต้องไปดู work rate ก่อนเกมรุกต่ำเกมรับสูงใช่ไหม เห็นไหมเพราะเราใช้ จนจำได้นะครับแมคเคเลเล่ประมาณนี้นะครับอ่ะในเรื่องของฝีเท้ากันก่อนแล้วกันครับ สูง 174เซนติเมตรครับพลังงานที่ 4.5 นะครับผมฝีเท้า 112 speed ไม่เยอะมากนะการเลี้ยงบอล 121 ครับเกมรับแน่นๆนะครับ 131 นะครับจ่ายบอลดีสภาพร่างกายดีนะครับ 130ต้องบอกเลยว่าแมคเคเลเล่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเต้หรือว่ามอยเซสไคเซโดอะไรพวกนี้นะครับแมคเคเลเล่คือเขาคือตำนาน ต้นฉบับของตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ตัวเล็กๆนะครับแมคเคเลเล่นี่คือ ใครก็สูง6นะครับ work rate ก็ตามที่บอกไปก็คือเกมรุกต่ำเกมรับสูงนะครับ มี skill ติดตัวก็เป็นเน้น tackle นะฮะคือเน้นในเรื่องของเกมรับอย่างแท้จริงเลยนะครับ มองว่า800แต้มคุ้มนะ ใครที่อยากจะได้แบบกองหลังแบบแน่นๆแบบ เขาเรียกว่าชอบแซะบอลนะครับก็แมคเคเลเล่เลยนะครับ วันนี้800แต้มสอบผ่านแน่นอนครับ ลินิเกอร์ไม่แน่ใจว่า3ดาวหรือ4ดาวนะรอบนี้มา4ดาวครับทุกคนถือว่าโอเคเลยนะโดยปกติจะเจอชอบเจอลินิเกอร์ที่3ดาวนะครับรอบนี้มา4ดาวก็ถือว่าโอเคนะครับ สูง177เซนติเมตรครับเท้า45พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 4ดาว โอ้ร่างนี้คือเหมือนจะดีนะครับ skill เหมือนมาดีแล้วล่ะนะครับแต่ฝีเท้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับลีนิเกอร์อยู่ที่126เท่านั้นนะครับ อาจจะกระชากยากนะ126ถือว่าถ้าเทียบกับแผนปัจจุบันนี่คือถือว่าเต่าเลยนะครับ speed ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเลี้ยงบอล132แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์นี่ทำออกมาได้ดีครับ คมจะจัดเลยนะครับสภาพร่างกายประมาณหนึ่ง คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยโอ้โหลินิเกอร์โดนแกงอีกแล้วนะครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำครับ บทจะมาทั้งทีนะครับแหม โดนตัดนวลตอนนี้นะครับ <laughs> อ่ะ650แต้มเท่านั้นเอง112นะครับ มองว่าโรบินฟันเบอร์ซี่ยังจะดูมีความน่าใช้กว่านะในสัปดาห์แรกนะครับมองว่ายังไม่ผ่านแล้วกันนะขออภัยด้วยนะครับไปเอาตัวท็อปดีกว่านะไปเอาพวก ฟันเบอร์ซี่อะไรพวกนี้ยังจะน่าสนใจกว่านะครับมาที่เฟลนี่นะครับแหมตำนาน ต้องบอกเลยว่านี่คือตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคหนึ่งเลยนะครับนะเป็นกองกลางตัวจริงๆก็สามารถเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับได้แหละนะประมาณนี้ครับเฟลนี่เขาอยู่ตำแหน่งกองกลางขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการทีมจะให้เขาเล่นตำแหน่งไหนแต่ว่าคือจุดเด่นของเขาก็คือความสูงรูปร่างที่ดีครับ194เซนติเมตรนะครับพลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 3 ดาวครับเท้า 45 นะครับ ในเรื่องของฝีเท้านะครับหรือว่า speed อยู่ที่111นะครับ การเลี้ยงบอลก็ประมาณหนึ่งนะครับเกมรับก็ได้อยู่นะ120ครับจ่ายบอลก็โอเคนะครับ แนว box to box แหละนะครับเฟเรนี่สภาพร่างกายดีมากครับ131นะ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะครับเฟเรนี่ร่างนี้ เพิ่งเขาเรียกว่าเป็นร่างที่ เป็นร่างไอคอนฮีโร่แล้วกันนะครับนะก็มีความน่าสนใจนะใครที่เป็นแฟนแมนยูเนี่ยต้องลองจับแล้วล่ะนะครับ คิดว่าน่าจะดี อ่ะ650แต้มสอบผ่านนะ มาที่มิลิเตาครับ คนนี้650แต้มเท่านั้นเองนะครับ ใครที่เอาไปทำ full แมดริดนะครับก็ต้องมิลิเตานี่แหละนะครับ สูง186เซนติเมตรครับ ในเรื่องของ speed ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ118ประมาณนี้ครับเกมรับ136นะครับ ก็ใช้แต้มไม่เยอะมากนะ600กว่าแล้ว650ประมาณนี้เนาะ สภาพร่างกาย132นะครับคุณสมบัติโอ้โหมิลิเตาคุณสมบัติ เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนมี tackle เน้น tackle หรือเปล่าฮะ แต่ร่างนี้ไม่มีเฉยเลยนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยนะแต่เหมือนคุ้นๆว่าเคยมีนะครับ แต่ร่างนี้ไม่มีนะครับ จำผิดขออภัยเอาว่าเลยเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ใจรัก มีเตาก็ต้องแลกแล้วล่ะนะครับ650แต้มไม่แย่ไม่แย่ครับผมแต่แค่พลังแฝงอาจจะไม่มีแค่นั้นแหละนะครับ มาที่แอนโทนีหน่อยนะครับ แอนโทนีก็ในเรื่องของความพิ้วเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะฮะ เท้า54นะครับแอนโทนีนะตอนนี้ก็ไปอยู่ที่เรอัลเบติสนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 5 ดาวนะครับเนี่ยฝีเท้าดีนะ140แล้วก็ยิ่งรูปร่างประมาณเนี้ยไม่เกิน180เนี่ย speed มันจะค่อนข้างดีครับไปกับบอลได้ดีครับ137นะฮะการยิงก็โอเคนะ120ประมาณนี้ครับผม ก็สภาพร่างกายนะก็จุดด้อยแล้วกันนะของแอนโทนีก็จะเป็นความบอบบางหน่อยแล้วกันนะครับ คุณสมบัตินะครับมียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลครับว่าเลยเป็นสูงสูง ประมาณนี้ ก็มองว่า800แต้มต้องคนที่ใจรักจริงๆแหละนะครับ ต้องคนที่ใจรักจริงๆ เนาะ RW มันก็ตอนนี้มันก็มีไม่ค่อยมีใครนะไม่มีเจซินโยที่ OVR 113 1000 ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะได้เท้าซ้าย5ก็คงจะต้องเป็นแอนโทนีนั่นแหละครับความคล่องตัวสูงแหละนะครับ มาที่ซาก้าครับ CDM 111ครับ300แต้มเท่านั้นเองนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ น่าจะเป็น เซาท์แฮมป์ตันนะ น่าจะประมาณนั้นนะใช่ไหมพรีเมียร์ลีกเซาท์แฮมป์ตันแหละนะครับสูง186เซนติเมตรครับ ในเรื่องของฝีเท้าอยู่ที่103ครับ speed ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าในเรื่องของเกมรับได้อยู่นะครับ ประมาณ120ครับ แต่มันก็โอเคนะครับ สภาพร่างกาย121 work rate เป็นกลางๆนะครับฟรีคิกทรงพลัง ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ก็มองว่า ยังรู้สึกว่ายังไม่โดนมากนะ ยังไม่โดนมากนะครับ ข้ามไปก่อนนะ มาที่ปาโชครับปาโชนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่านะครับฟอร์มดีกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงมากๆเลยนะครับ ก็ทำให้ ปารีสแซงต์แชร์แมง คว้าแชมป์ยูฟ่าไปได้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากปาโชนี่แหละนะครับ สูง 188 เซนติเมตรครับนะ ในเรื่องของฝีเท้านะครับ 111 ประมาณนี้ครับ เกมรับ 134 นะครับ สภาพร่างกาย 131 นะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยครับ work rate เป็นเกมรุกต่ำเกมรับปานกลาง work rate อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าชื่นชอบปาโชก็ เท่าไหร่ 300 แต้ม ไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับ น่าสนใจนะครับ มาดูที่ตำนานหน่อยแล้วกันครับตำนานอย่างนักเตะ ฮีโร่แล้วกันนะแมนซูกิกนะครับ คนนี้ ก็ สูง 191 เซนติเมตรนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 นะฮะ ฝีเท้า 110 ครับ เลี้ยงบอล 114 ครับ การยิงอยู่ที่ 129 ครับ สภาพร่างกาย 125 ครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอดูนี่ 3 ดาวนะครับ 3 <laughs> ดาวแต่มีรูเล็ตนะ บอกเลยว่า เล่นยากนะแมนซูกิกนะครับ ถ้าไม่ชอบจริงๆก็แนะนำว่าผ่านแล้วกันนะครับ ยอเรนเต้ครับ ร่างนี้มาที่ RB 400 แต้มนะครับ โอ้ยอเรนเต้เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแหละนะครับ โดยปกติเขาจะเป็นเกม ปีกเกมรุกนะ รอบนี้มาเป็น แบ็คขวานะครับ พลังงานอยู่ที่ 5 ดาวครับ สูง 184 เซนติเมตรครับ เท้า 45 นะครับ สปีด 122 นะครับ เกมรับก็ประมาณนึงนะ พอได้อยู่ การจ่ายบอลดีครับ สภาพร่างกายก็โอเคนะ 102 คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะครับ 3 ดาวใช่ไหม แต่ว่ามีรูเล็ตนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้สอบผ่านนะครับ แต่ว่า 400 แต้มอาจจะแพงนิดนึงนะครับ มาที่เอ็มบัปเป้ นะครับ น่าจะเป็นน้องชายของคิเลียนเอ็มบัปเป้ไหมคนนี้ โอ้ เป็น CM นะฮะ skill โทษทีครับพลังงาน 4 ดาว skill 3 ดาวนะครับ น่าจะเป็นน้องชายนะครับ อายุ 18 เท่านั้นเองครับ สูง 180 เซนติเมตรนะฮะ ก็อาจจะต้องบอกเลยว่า stat ยังไม่เท่าไหร่นะ เหมาะที่จะเป็นอะไรมากกว่าครับ <laughs> ในอนาคตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับผม อาจจะเหมือนตามรอยพี่ชายไปก็ได้นะครับ ในส่วนของเอ็มบัปเป้ร่างนี้ครับผม มาที่ วอสวิกนะครับ CB สูง 193 นี้น่าสนใจนะครับ ฝีเท้า 105 speed ช้านิดนึงนะครับ แต่เกมรับไม่แย่นะครับ สภาพร่างกายดีครับ คุณสมบัติมีส่งลูกไกลครับ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงครับอายุอานาม 18 ปีเท่านั้นนะครับ ความสูงดีนะครับ 300 แต้มนะครับ ถ้าใครที่เริ่มต้นเล่นก็ สุ่มได้ตัวนี้ก็ใช้ไปก่อนนะ มาที่เกวนดูซี่นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นของดีนะ เพชรในตมนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ได้ตัวนี้มา <coughs> แล้วก็ เพิ่งเริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ ตัวเนี้ย เป็นเขาเรียกเพชรในตมแล้วกันนะครับ ก็คือตำแหน่ง CDM ที่มี 4 ดาวนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 นะครับ สูง 185 เซนติเมตรครับ ฝีเท้าหรือว่า speed อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ว่าได้ยังได้ในเรื่องอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับนะครับ หรือว่าเกมรุก สภาพร่างกายดีนะครับ คุณสมบัติมี playmaker นะครับ ก็เอาง่ายๆนะ <coughs> อาจจะมีในเรื่องของความคล่องตัวช้าหน่อยนะครับ แต่อย่างอื่นดีหมดเลยนะครับ ในส่วนของเกวนดูซี่ 200 แต้มเท่านั้นเอง บอกเลยว่าน่าแลกมาใช้นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับผม คนนี้นะครับทีแรกคิดว่าแบบสุ่มมาได้วันนี้นะครับ คิดว่าเป็นเปาโลดิบาร่านะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> พอมาเฉลยอีกทีนึงอ้าวไม่ใช่แล้วโซเร่ใช่ไหมครับ อ่านผิดขออภัยนะ <laughs> อายุ 22 นะครับ อยู่โรม่านะครับผม พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 4 ดาวนะครับ <coughs> ก็เหมือนจะมาแทนรุ่นพี่อย่างเปาโลดิบาร่าหรือเปล่านะครับ เท้าคล้ายๆกันเลยนะ speed อ่ะโทษทีครับ ความสูงคล้ายๆกันนะครับ ในเรื่องของ stat ของ ตัวนี้นะครับ speed อยู่ที่ 120 ครับ ความคล่องตัว 126 การยิงก็ 114 นะครับ สูงบอล110 นะครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล นะบอกเลยว่าตัวนี้สอบผ่านแน่นอนนะครับ ก็มีหลายตัวที่สอบผ่านนะครับ แล้วก็บางตัวก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่นะ อาจจะยังนะอะไรเงี้ยนะครับผม คนที่สอบผ่านนะครับ มีอาซา เบคแฮม คาฟู แมคเคเลเล่นะครับ เฟลนี่นะครับ มิลิเตา แอนโทนีนะครับ ปาโชนะ ยอเรนเต้นะครับ วุโซวิก กุนดูซี่โซตัวนี้นะ <laughs> ไม่กล้าออกเสียงนะ ประมาณนี้ครับผมนะ ในสัปดาห์ที่ 3 ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของใครที่รอ R9 นะครับ คงจะต้องไปรอในสัปดาห์ที่ 4 อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สะสมไว้ก่อนนะครับ ถ้า R9 ไม่มายังไงก็คงจะไปหาแลกตัวอื่นที่เป็น 1,500 แต้มแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าแล้วกันครับสำหรับพี่นี้สวัสดีครับ